ลองสั่งกล้องแอบถ่าย เฮ้ยกล้องดูก็ดูได้อยู่นะมันจะแบบภาพแตกๆนะครับเฮ้ยนี่อ๋อกดค้างกดค้างกดค้างแล้วมันจะเป็นไฟสีน้ำเงินบอกนะเอ้ยตัวคลิปนี่ใช้ได้เลยเนี่ยท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองแอบถ่ายคนในบริษัทดูนะครับ ตอนนี้นะครับเราเนี่ยกำลังแอบถ่ายพี่อุ้มอยู่นะคือตอนนี้พี่อุ้มอยู่ในห้องคนเดียวนะครับเฮ้ย เขาทำอะไรวะ สวัสดีครับอยู่กับผมบอลนะครับกลับมาอีกครั้งในรายการโกงไหมครับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆมากมายเนี่ยขอของสั่งจาก Temu หน่อยเนี่ยเต็มไปหมดเลยในแต่ละคลิปนะครับจากข่าวก่อนๆนะครับที่มีการเอากล้องเนี่ยแอบในรองเท้านะผมอยากรู้เหมือนกันนะว่ากล้องมันจะเล็กขนาดไหนนะครับมันถึงไปซ่อนและแอบถ่ายได้นะและผมอยากรู้ว่าถ้ามันกล้องเล็กขนาดนั้นอ่ะคุณภาพไฟล์อ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาลองสั่งกล้องแอบถ่ายใน Temu นะครับ มาแล้วก็มาอยู่ในแอป Temu แล้วนะครับลอง search กันเลยดีกว่ากล้องแอบถ่ายนะ เฮ้ยคือ Temu เนี่ยเขาบอกว่าสินค้าที่คุณค้นหาเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามนะครับกรุณาใช้คำค้นหาที่ถูกต้องนะตามกฎหมายเพื่อให้มั่นใจถึงประสบการณ์การช้อปปิ้งที่ปลอดภัยนะครับก็คือ Temu เนี่ยเขาห้ามพวกของอะไรอย่างนี้นะครับ เพิ่มวิดีโอเข้าไปนะกล้องแอบถ่ายวิดีโอก็ search เจอเลย มีกล้องปากกาด้วยนะ591 บาทอ๋อเวลากดปากกาเนี่ยก็คือกดเสร็จปุ๊บอ่ะมันจะเปิดตัวฝาเลนส์กล้องเลยนะแล้วก็เป็นเสียบชาร์จนะอีกดูอีกตัวหนึ่งนะครับโอ้โหนี้ดูเป็นมาแบบเป็นกล่องพรีเมียมเลยนะมีสายชาร์จมาให้แล้วใส่ยังไงมันก็ไม่บอกอ๋อ มันไม่ใช่ micro SD card มันเหมือนเป็นตัวอะไรสักอย่างอ่ะอันนี้ผมก็เอาปักตะกร้าไว้ก่อนกันอันนี้มีกล้องในแว่นด้วยนะครับเฮ้ยเกินเฮ้ยกล้องดูก็ดูได้อยู่นะมันจะแบบภาพแตกๆนะครับแต่ก็ดูใช้ได้อ่ะเฮ้ยน่าสนว่ะแล้วก็ใส่ตัวเหมือนเป็น SD card ไอตัวเล็กนะครับเป็น micro SD card นะครับอันนี้น่าสนว่ะทำไมมีให้เลือก32 กิกกับ64 กิกอะอ๋อแถมเหรอไม่เอาประหยัดเอา32 กิกบอกกล้องตรวจสอบห้องน้ำโรงแรมส่องได้พกพาสะดวกชาร์จไฟได้ของขวัญสุดจำเป็นสำหรับแฟนสาวเฮ้ย <laughs> ในครอบครัวเอาไปของขวัญจำเป็นสำหรับแฟนสาวดีวะ
ตอนแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
USB A to Type C นะนี่ผมเอาเป็นตัวนี้นะเพิ่มในตะกร้าเอาสีดีสีขาวกันเดี๋ยวผมจะมาสั่งใน Shopee นะกันไว้เผื่อของ Temu เนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับเพราะราคามันเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกมากนะ คุยนี้คือแบบ 4K อะไรวะเนี่ยจอภาพ360องศาเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ นี่ครับผมเจอของโฮโค่นะครับคือแบบเป็นของมอนะค่อนข้างที่จะดูน่าเชื่อถือนะครับไม่ต้องดูรีวิวเลยคะแนนนี่คือ 4.9 เลยนะใส่ตะกร้าเลยนี่ตอนนี้นะครับก็ได้ของครบแล้วนะใน Temu เนี่ยผมจะสั่งแค่3ชิ้นนะครับแว่นแอบถ่ายนะครับกล้องในปากกานะครับแล้วตัวตรวจจับอินฟราเรดนะส่วนใน Shopee เนี่ยก็จะมีตัวกล้องขนาดจิ๋วนะครับแล้วก็ตัวตรวจจับอินฟราเรดเหมือนกันเท่ากับมี5อย่างนะราคาทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ 1,800 นะครับมาลองสั่งกันเลยดีกว่า ก็ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ของเนี่ยก็มาส่งครบหมดแล้วนะ อันนี้ของ Temu ครับ ก็มีของ Shopee นะ ในกล่องของ Shopee เนี่ยก็จะเย็นๆหน่อยนะ เพราะมันมีวันหนึ่งที่ฝนมันตกแล้วผมไปเอาไม่ทันจริงไรเดอร์เนี่ยแม่งไม่ยอมโทรมาบอกผมนะว่ามาส่งแล้วนะ เอาอันดับแรกก่อนเรามาเปิดของ Temu ก่อนแล้วกัน เท่าที่ผมจับอะเหมือนมันส่งมาครบหมดแล้วนะครับ3อย่าง เราเปิดเลยดีกว่า เรามาดูอันนี้ก่อน อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแว่นนะครับ มาดูแว่นก่อนดีกว่า เฮ้ยโอ้ว่ะนี่เป็นกล่องแว่นเลยนะ ตัวกล่องแว่นนี่คือดีมากนะครับ รู้สึกว่าสัมผัสดีนะ แต่งานเย็บไม่ค่อยดีเลยอะเป็นไส้ๆออกมานะครับ เราดูข้างในดีกว่าว้ายมาแล้วว่ะ มีผ้าเช็ดแว่นให้ด้วย มีแบบภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศสนะครับ มีอิตาเลียโนด้วย ไม่มีภาษาไทยนะ แล้วก็ไม่มีภาษาจีนด้วยนะครับ อุ้ยนี่ เขามีการ์ดมาให้ด้วยนะครับ Memory Card DHC 32 GB นะครับ นี่คือสายชาร์จนะครับ เป็นสายชาร์จแบบเก่านะครับ USB A to Micro USB นะ ปัจจุบันนะต้องบอกว่ามันแทบจะหายไปแล้วนะในชีวิตนะครับ คือคนใช้น้อยมากอะเก่าอยู่ แสดงว่าแว่นเนี้ยอาจจะมีการขายออกมานานแล้วนะครับอุ้ยขาแว่นใหญ่อะใหญ่มากอะดูแข็งแรงนะครับ ดูแบบไม่กองแกงนะ แต่ก็แบบวัสดุก็พลาสติกอะนี่นะ กล้องอยู่ตรงนี้นะคุณคนเนี่ยมันบอกว่ากล้องอยู่ตรงกลางแว่นนะครับ ซ่อนเนียนอยู่นะ ตรงนี้เหมือนน่าจะเป็นแบตนะครับ เพราะมันมีตัวน็อตเป็นกรอบเลยนะตรงนี้ อีกข้างนึงก็มีเหมือนกัน อ๋อ นี่ช่องใส่การ์ดตรงนี้ ไอ้เหี้ยแล้วไปจิ้มเลยวะเนี่ย แล้วมันได้เข็มจิ้มตรงนี้มาทำไมวะ หรือให้เขี่ยเอาการ์ดออก อ๋อ นี่ใส่แล้วนะครับ ใส่แล้วนะนี่ตรงนี้ ตรงขอบแว่นพอดีอะฟึบ นี่มันก็จะเนียนนะครับ เสียบชาร์จดูติดไหม นี่ไฟขึ้นแล้วนะ เห็นไหม เขากำลังชาร์จอยู่นะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาชาร์จไปก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาลอง ทีที่2อันนี้น่าจะเป็นปากกานะครับ นี่เอาว่ะ Pen User Manual นะครับ มาแบบโอ้โหดูแบบทรง Luxury นะห่อพลาสติกมาให้อย่างดีนะครับอุ้ยเอาว่ะดูพรีเมียมนะโอ้แต่หนักว่ะค่อนข้างหนักเลยในกล่องก็จะมีเป็น Micro USB นะครับ เหมือนตัวนั้นเลยนะ คือตัวเดียวเลยอ่ะ Micro SD HC 32 กิกตัวกล้องมันอยู่ไหนวะ ตัวกล้องเหมือนน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยแถวๆเนี้ย เหมือนตัวนี้น่าจะเป็นปุ่ม Record นะครับ เนี่ยกดแล้วมันจะมีแก๊บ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 เหมือนกันนะ แล้วอันนี้น่าเป็นใส่เพื่อเป็นแบบปากกาปลอมนะ อ๋อเนี่ยครับกล้องอยู่นี่ กล้องอยู่ตรงนี้นะ และอีกอย่างนะไอ้เข็มจิ้มเนี่ยมันให้มาทำไมผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะเวลาเราดึงการ์ดดึงอะไรแล้วก็สามารถที่จะดึงจากมือเราดึงออกมาได้เลยนะ งงเหมือนกันนะครับ ก็รอตัวกล้องชาร์จก่อนนะ เราค่อยชาร์จไปทีอย่าง เพราะผมคิดว่าแบตที่มันให้มามันน่าจะแบบน่าจะใช้ไม่ได้หรอก น่าจะต้องชาร์จก่อน ต่อไปเป็นตัวตรวจจับกล้องนะ อันนี้ก็จะแพ็คมาแบบง่ายๆนะครับ โอ้โห ตัวเล็กมาก อันนี้อันใหม่เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นใช้เป็น Type C นะครับ แล้วตัวตรวจจับเนี่ย โอ้โห เล็กมากโหแต่ตัวเครื่องนี่ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนของมือสองอ่ะมันเป็นคราบดำๆนะครับรอยดำนะลองกดดีแล้วไงต่ออ๋อ พอส่องไปมันก็จะเป็นแบบเหมือนแว่นสามมิติสมัยก่อนนะครับที่มันจะเป็นน้ำเงินกับแดงอ่ะแล้วมันตรวจจับยังไงวะผมไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะต้องชาร์จก่อนไม่รู้มันมีแบตในตัวเปล่าคือกดไปก็คือแบบมันไม่มีไฟอะไรบอกเลยนะดูตัวแว่นดิมันชาร์จอย่างอะไรยังไงละลองใส่ดู <laughs> โอ้โหมันแย่มากอ่ะโหมันหนาเติร์ดเลยอะใส่ไปข้างนอกอ่ะโอ้โหใครจะกล้าใส่วะมันเหมือนแว่นที่แบบย้อนยุคไปกว่านี้นะครับอันนี้คือผมไม่รู้นะว่ามันกดถ่ายยังนะเพราะมันไม่มีอะไรบอกผมนะครับว่าแบบมัน record แล้วหรืออะไรนะอัดป่าวะเฮ้ยนี่อ๋อกดค้างกดค้างนี่กดค้างแล้วมันจะเป็นไฟสีน้ำเงินบอกนะตอนนี้มันขึ้นไฟสีน้ำเงินค้างไว้นะครับอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะกำลังอัดอยู่นะมาดูคุณภาพตัวกล้องกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่คือผมบอกเลยว่าใส่ออกไปนี่คือแบบแม่ง <laughs> ไม่โอเคอะในใบเขาเขียนมาเลยนะครับว่าวิดีโอเนี่ย resolution เนี่ย 1920 คูณ 1080 นะคือ Full HD นะครับ Video format ก็คือเป็น AVI นะครับ Frame rate เนี่ยจำกัดอยู่ที่ 30 เฟรมนะ Camera View Angle ก็คือ 90 องศานะครับ แล้วก็ Picture Format เนี่ยก็เป็น JPG นะ 4032 แบตเตอรี่เนี่ยคือ 250 มิลลิแอมนะครับ แบตเตอรี่ Lifetime เนี่ยประมาณอยู่ได้ประมาณ 2 ชั่วโมง ชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมงนะครับ Storage Support เนี่ย 128 กิก รับความเร็วชาร์จเนี่ยอยู่ที่ 5 โวลต์นะครับแต่ผมบอกเลยนะตอนใส่แม่งปวดหัวมากมันหนีบหัวมากครับด้วยความว่าขาแว่นมันใหญ่นะแล้วก็เราใส่ให้มันหลวมๆนะใส่หลวมๆแล้วมันจะแปลกๆอ่ะด้วยความว่ากรอบแว่นอ่ะมันเล็กแล้วพอเราใส่หลวมๆอ่ะไอตัวขอบแว่นน่ะมันบังวิสัยทัศน์เรานะครับเราต้องดันให้เข้ามานะพอดันเข้ามาเสร็จปุ๊บแม่งก็จะบีบหัวนะครับก็ใส่ได้แป๊บเดียวนะส่วนตัวไฟล์เนี่ยเรามาดูกันว่าไฟล์วิดีโอมันจะเป็นยังไง ลองใส่ดูนะ เสียงจากแว่นก็ประมาณนี้ นี่มือ ดูนาฬิกา นี่ มานี้เลย ลองมาลองชาร์จตัวปากกาดีกว่านี่นะครับปากกาก็เสียบตรงนี้นะพอเราแกะฝาเสร็จปุ๊บแล้วก็เสียบตอนชาร์จนะมันก็ขึ้นสีแดงนะครับนี่อันนี้น่าจะอัดอยู่นะครับน่าจะอัดอยู่นะผมไม่รู้เหมือนกันนะต้องไปลองดูในตัวไฟล์นะครับถ้าลองอัดถ้าอัดอยู่เนี่ยก็ประมาณนี้เลยก็เดี๋ยวมาลองดูตัวไฟล์กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะคลิปจากปากกานะครับ นี่ เป็นยังไง อัดอยู่หรือเปล่านะเรามาที่ Shopee กันนะ Shopee เนี่ยจะมีสั่งมา2อย่างนะครับก็คือเป็นตัวกล้องแอบถ่ายนะครับเป็นตัวกล้องจิ๋วนะแล้วก็ตัวตรวจจับกล้องอินฟราเรดนะครับผมไม่รู้กันนะเอากล่องยับก่อนนะกันกล่องนี้เนี่ยคือเปียกฝนมานะครับเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่าของมันจะอยู่ดีอยู่ไหมแต่ถ้าที่ลองเช็คน้ำหนักอันนี้น่าจะเป็นตัวกล้องอินฟราเรดนะครับเพราะน้ำหนักมันค่อนข้างเบาอะ อุ้ยแต่เขาแพ็คให้ดีอยู่ มี bubble ให้ด้วย น่าจะไม่เป็นไรนะ ผมว่าเราจะมาดูตัว Poco กันนะครับ เป็นตัว Anti Spy Camera นะครับ ตรวจจับพวกกล้องแอบถ่ายนะ มาดูกันดีกว่า เหมือนกับตัวนั้นเลยนะ เหมือนกับตัวของ Temu นะครับ มันจะเป็นแบบเห็นไหมมันจะแดงๆน้ำเงินน้ำเงินอ่ะ มันจะแดงๆน้ำเงินน้ำเงินเหมือนไอ้แว่นตา 3D อ่ะ สมัยก่อนอ่ะโน่นดิกดเปิดแล้วเฮ้ย มาลองดูดิ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันแอบถ่ายอยู่หรือเปล่าอ่ะลองครับไม่น่าใช่แค่อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ลองปิดดิเอ้ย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 มันดูออก มันดูออก ดูออกหรือเปล่าวะ คิดไปเองเปล่าวะเนี่ยมันจะเป็นจุดแดงๆเว้ยตัวกล้องใหญ่เนี่ยคือมันก็จะเป็นจุดแดงๆตรงเลนส์กล้องนะครับเขามีแถมสายชาร์จมาด้วยนะครับ ก็คือเป็น USB A to Type C นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็ตัววัสดุอะถ้าเอามาเทียบกันน่ะโหยังไงก็ Poco น่าก็ดีกว่านะครับ ไอตัว Poco เนี่ยผมได้มา 109 บาทนะครับ ส่วนของ Temu เนี่ยอันนี้ได้มา 120 บาทนะครับ ซึ่งใน Shopee ถูกกว่านะ แล้วก็วัสดุดีกว่าด้วย สมมติของเสียหายแล้วก็ส่งคืนได้ด้วยไอ Temu ผมไม่รู้ว่ามันส่งคืนได้ไหมแต่มันก็น่าจะยุ่งยากกว่านะ ดูอันต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องจิ๋วนะครับ กล้องแอบถ่ายนะ อันนี้คือไม่ได้มีห่อ bubble อะไรให้เลยนะครับ ก็คือถ้าฝนตกอะโอกาสเละแน่นอน แล้วก็นี่ผมสั่งแบบมีตัวการ์ดมาให้นะครับ 32 กิกนะครับ แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์ที่เอาไว้เสียบกับตัวเชื่อมอ่ะโหแต่ตัวกล่องแม่งแบบหลวมจัดอะ User Manual IWF Cam คือต้องโหลดแอปด้วยนะครับ เพราะมันเป็นกล้องที่แบบสามารถเชื่อมตัวแอปได้นะ โอ้แต่ตัวแบบคู่มือนี่หนาเต๋อะนะครับ มีภาษาไทยด้วยนะ นี่ต้องไปหาโหลดนะครับ มีใน Apple Store ก็มีนะครับ โอ้ย นี่ตัวพระเอกของเรานะครับ ค่อนข้างเล็กนะครับ นี่คือฝ่ามือผมอะมือผมก็ไม่ได้ใหญ่มากอะแต่เล็กอะคือเล็กเล็กอยู่ประมาณนึง คือตัววัสดุอันดับแรกนะ วัสดุค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่กองแกงนะ แล้วก็ตัวรูรองรับการชาร์จเนี่ย micro USB นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะทำไมไอ้พวกกล้องพวกนี้มันเป็น micro USB นะครับ มันคือไงไอ้ตัวพื้นที่ของ Type C มันใหญ่ไปเหรอ น่าจะใช่แหละมั้ง อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็มีช่องใส่การ์ดนะครับ และในกล่องนี้อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นสายชาร์จนะโอ้ยสายชาร์จนี่ค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นตัวขาตั้ง อ๋อ นี่เป็นแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้เขาเป็นแม่เหล็กนะ มันโยกได้ด้วยนะ นี่เป็นคันโยกนะครับ มาเขาบอกให้โหลดแอปใช่ไหม เรามาลองโหลดดีกว่าว่าเป็นยังไง คือโหลดแล้วนะครับ ก็คือเข้ามาเนี่ยมันเป็นเหมือนแอปของจีนนะ เนี่ยมันมีภาษาจีนด้วยเนี่ย แล้วก็คะแนนแม่ง1ดาวเองนะครับ ไว้ใจได้ปะเนี่ยลองดูดิ โอ้โหผมบอกเลยว่าตัวแอปนี่ค่อนข้างที่จะกากประมาณนึงนะครับ อันนี้คือปุ่มเปิดนะครับ แล้วก็มีตัวอัดวิดีโอนะ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวอัดวิดีโอ ก็เปิดเครื่องนะ เนี่ยมันก็ขึ้นเรื่องแสงนะครับ มาดูที่คู่มือเขาบอกว่าให้เข้าไปที่ตั้งค่า ตั้งค่าเสร็จปุ๊บ แล้วก็เข้า WLAN WLAN อ๋อ คือตัว Wi-Fi นั่นเองครับ นี่ BK นะ ผมเชื่อแล้วยังไงต่อ เข้าไปที่ตัวแอป ไหนดูดิ เฮ้ย มาว่ะ เหมือนมา ให้เชื่อม Wi-Fi เหมือนว่าต้องเข้านะ ต้องเชื่อมกับตัว Wi-Fi ของเขานะครับ เอ้ยตัวคลิปนี่ใช้ได้เลยเนี่ยคือชัดเลยอ่ะชัดอยู่อ่ะผมบอกเลยนะครับชัดอยู่นะเฮ้ยมันเปิดไมค์ได้ด้วยเหรอวะ Intercom ไม่รองรับอ๋อเปิดไมค์ไม่ได้นะครับสมมติเราลองถ่ายรูปภาพนะครับถ่ายรูปภาพปุ๊บเกิดการ snapshot แล้วนะครับลองบันทึกวิดีโอดิ อันนี้คือยังไม่ตรวจพบ SD card นะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเรียนรู้ก่อนนะแต่เอาง่ายๆคือตอนนี้มันใช้ได้นะครับแล้วก็ตัวไฟล์แต่ละอย่างที่ผมกดบันทึกไปเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาขึ้นภาพไปดูนะแล้วก็ตอนท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองแอบถ่ายคนในบริษัทดูนะครับ ตอนนี้นะครับเราเนี่ยกำลังแอบถ่ายพี่อุ้มอยู่นะคือตอนนี้พี่อุ้มอยู่ในห้องคนเดียวนะครับดูคนดูทำอะไรวะเฮ้ย เขาทำอะไรวะ เฮ้ย บริษัทโหทำที่บริษัทจงแจ้งนี้เหรอ รู้ทำอะไรอ่ะ
ฮะ ไม่ได้ทำอะไรทำอะไรอ่ะ
อ้าว
ไม่ได้ทำอะไร
ทำมือทำอะไรอ่ะนั่นทำ
ไม่ได้ทำอะไรทำอะไรจะทำอะไร
อ๋อซีกีตาร์
ไม่ทำอะไร เช็คกีตาร์อยู่ เช็คกีตาร์อยู่
โอ้นึกว่าทำอะไร
ทำอะไรจะทำอะไรก็เนี่ยมันฝุ่นเยอะเนี่ยเช็ดกีตาร์อยู่
อ๋อ
นึกว่าทำอะไรไม่เช็ดกีตาร์ปกติไงถ้าเช็ดกีตาร์นี่ก็ทำอย่างนี้ไงเช็ดกีตาร์ปกติเลย
ใช่จริงเปล่าใช่จริงเปล่า
เออนี่ไง ไม่ไหวแล้ว โอ้ เอ้ย เช็ดกีตาร์คิดอะไรคิดเยอะนะเนี่ยคิดมากนะเนี่ย
จุดประสงค์ของคลิปผมก็ไม่ได้ต้องการที่จะชี้ทางโจรหรือชี้ทางโรคจิตอะไรนะครับก็คืออยากให้ทำออกมาให้ดูว่ากล้องแอบถ่ายหรือกล้องจิ๋วพวกนี้คือมันเป็นยังไงนะแล้วก็เอาจริงอ่ะมันมีอยู่ได้ทุกที่ทุกมุมนะครับขนาดปากกายังมีเลยอ่ะตัวแว่นก็มีนะครับก็อยากให้ระวังตัวไว้นะครับใครที่เข้ามาใกล้หรืออะไรพวกนี้แล้วก็คอยสังเกตนะว่าเขามีพฤติกรรมแปลกๆหรือเปล่าหรือเราไปโรงแรมอะไรพวกนี้ก็คอยเช็คตรงกระจกเช็คทุกซอกทุกมุมนะครับ iPhone เนี่ยมันก็เท่าที่ผมรู้นะไม่รู้ว่าตรวจจับได้มากแค่ไหนนะให้เราปิดไฟหมดทุกห้องนะครับแล้วก็ใช้กล้องมือถือเนี่ยลองถ่ายวิดีโอนะครับมันจะเป็นขึ้นเป็นไฟกระพริบนะหรือง่ายๆเลยเนี่ยหลักร้อยเองครับลองสั่งมาดูก็ได้เพราะไอ้พวกนี้เนี่ยมันตรวจจับได้อยู่นะครับกดค้างนี่ก็เป็นขึ้นไฟอย่างนี้เลยแล้วก็เอาตาเนี่ยส่องเข้าไปนะครับคราวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเป็นจุดแดงๆนะครับว่ามันกำลังถ่ายอยู่นะประมาณนี้ถือว่าใช้งานได้ครับแต่ก็ผมว่าตัวใน Shopee ก็ดีกว่าครับถูกกว่าด้วยประมาณนี้นะราคามันก็หลักร้อยแล้วก็พกพาง่ายนะครับไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะครับก็อยากให้ลองตัวกันไว้ด้วยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับสามารถโดนได้หมดเลยนะพวกนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครอยากให้สั่งของอะไรหรือมีมิจฉาชีพในรูปแบบใหม่อะไรยังไงนะก็สามารถคอมเมนต์หรือ inbox ใน IG ในเมลมาได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมบอสก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับฝากกดติดตาม IG ด้วย